สวัสดีค่ะ Kipu
สวัสดีค่ะ
เอาวันนี้น้องกลับมาจากโรงเรียนเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วจะมาเล่านิทานหนูน้อยหมวกแดงให้ฟังค่ะ แล้วกับหมาป่า
เอาโอเคค่ะเชิญค่ะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหนูน้อยหมวกแดงเข้าไปในป่า แล้วเอาขนมไปให้คุณยาย
อืม
แล้วเข้าไปในบ้าน แล้วคุณยายก็เป็นหมาป่า
อืมเหรอคะ
แล้วหนูน้อยหมวก แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็วิ่งหนี
อ๋อค่ะแล้วไงต่อคะ
แล้วหมาป่าก็จับกินได้
โอ้หมาป่าจับกินได้เลยเหรอคะอืมแล้วยังไงต่อคะ
แล้วมีผู้ชายหนึ่ง
อืม
เขาเข้าไปในป่าแล้ว แล้วเจอหมาป่ากิน กินเด็กผู้หญิงเข้าไป
อืม
แล้วเอามีดมาผ่า
อ๋อ
แล้วก็เป็นคุณยายหน้าสีเนื้อ
อืม
แล้วก็คุณยายคุย
ค่ะยังไงต่อคะ
จบแล้วอ่ะ
เร็วแล้ว <laughs> ตกลงตกลงเด็กหญิงเป็นยังไงบ้างคะเด็กหญิงโดนจับกินไหมคะอืมโดนจับกินโอ้แล้วแล้วได้ผ่าท้องออกมาไหมคะแล้วใครไปช่วยคะใครไปช่วยเด็กหญิงคะ
ผู้ชายกะ
ผู้ชายเหรอคะโอ้ผู้ชาย
พ่อกะ
อะไรนะคะ
คุณพ่อกะ
เอาคุณพ่อคุณพ่อเข้าไปในป่าไปช่วยเหรอคะโอ้ช่วยยังไงคะ
เอาปากมีด
เอาผ่ามีดโอ้เอาผ่ามีดเลยนะคะอ๋อแล้วหมาป่าเป็นยังไงคะ
เสียงงู
โอ้เสียงวู้เลยเหรอคะอืมอ๋อแล้วคุณยายอยู่ไหนล่ะคะ
เป็นหน้าสีเนื้อค่ะ
เป็นหน้าสีเนื้อคืออะไรคะ
หน้าสีเนื้อแปลว่าเรียกคนค่ะ
แปลว่าเลือดคนเหรอคะเออหน้าสีเนื้อแปลว่าเลือดคนนะคะตอนนี้แม่ฟังไม่รู้เรื่องแล้วค่ะคือยังไงคะไหนมองกล้องสิคะตกลงจบยังไงคะเรื่องนี้
เขาสอน
หืมจบยังไงคะ
วิธีสอนว่า
เออ
ห้ามให้หมาป่ามากินเจ้าหนูน้อยหมวกแดง
อ๋ออ๋อนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรนะคะเอาใหม่
ห้ามหมาป่าให้น้องกินหมวกแดงน่ารัก
ห้ามหมาป่าให้น้องกินหมวกแดงน่ารัก <laughs> โอเควันนี้นิทานเรื่องนี้สนุกมากค่ะขอบคุณนะคะที่เล่าให้ฟังเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าอีกนะคะเอาบอกคุณผู้ชม
แม่ขา
ค่ะ
วันเสาร์หนูจะเล่าหนูจะเล่าหมูกับหมาป่าให้เล่าฟัง เอ่อตอนวันเสาร์ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เล่าให้ฟัง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยังไงคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออเก่งมากค่ะ ยิ้มค่ะ เออ